สวัสดีนะครับแอฟทักษเหมือนโดนแซวโมเมนต์สวีทนนกุล อายุห่างไม่เป็นอุปสรรคจริงๆสำหรับคู่รักแอฟทักษอรโมเมนต์ที่น่ารักของทั้งคู่อยู่ เรื่อยๆผ่านโซเชียล อย่างวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทั้งคู่ มีศาสตร์ความหวานในมุมคู่รักเป็นภาพคู่ที่หลายคนไม่เคยเห็น คนบันเทิง และแฟนคลับแห่ทั่วหน้า แม่แอฟกลับมาทำงาน จัดรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ก็มิวายโดนแซว กลางรายการจนแม่แอฟออกอาการเขินจนเห็นชัดทั้งรอยยิ้ม ทำคนดูดูอย่างมาก เลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ